เมื่อเพื่อนบ้านมาเยือน เมื่อเพื่อนบ้านมาเยือน แบ้เข้าบ้าน แบ้ถอยเลย เพื่อนบ้านอยู่ข้างใน แขกอยู่ข้างใน เจ้าบ้านอยู่ข้างนอก ไปหาเลาะมา ไปหาย่างเลาะมา กลับมาบ้าน เจอแขกนั่งรออยู่ในบ้าน เจ้าบ้านเข้าบ้านไม่ได้ ฮะ มายังไงไข่ต้ม ฮะ ไข่ต้มมายังไง แบ้เข้าบ้านไม่ได้เลยอะไข่ต้ม ฮะ ไข่ต้ม บักหมูน้อย เออ ให้ไข่ต้มมาเล่นหน่อย ไข่ต้มมาเล่น เออ ไข่ต้มมาเล่น ไข่ต้มมาเล่น แบ้ไม่กล้าเข้าบ้านเลยบานแบ้ มาไหมแบ้ แบ้ย้านบ่ลูก เฮ้ แบ้ย้าน แบ้บ่กล้าเข้าบ้านแล้ว นั่น อีแบ้ย้าน ไข่ต้ม แบ้ย้านได้อไข่ต้ม มาหาผู้สาว ผู้สาวก็ย้านบาดนี้ <laughs> ผู้สาวก็หลบ ผู้สาวย้าน มันหัวย่างแม่นบ่วะ เฮ้ยล่ะ บนหัวคือเห็น 02 แบ้จะไปกินข้าว แบ้ไม่กล้าเข้าอ่ะ ฮะ ตังบ่ย้านเด้ ตังพุ้นน่ะ ตังมันย่างเข้าไปเลยว่ะ นั่นเนาะตัง ต้ม ไปลูกไป เข้าไปไป เดี๋ยวต้มไม่ทำอะไรหรอก ต้มไม่ทำอะไร ต้มไม่ทำอะไรหรอกลูก ไม่กลัว ฮะ ต้มไม่ทำอะไรหรอก <laughs> ปู่ เอาบ้านเจ้าของเนาะ ย้านที่หยัง ไปลูก คอยจ้อง คอยย่าง <laughs> แนมหน้า มีการสบตาอีก <laughs> มีการสบตา <laughs> คอยจ้องเอา คอยจ้องไปเอา เอา เอา มีการแนมหน้าอีก ผู้ใดวะ <laughs> ผู้ใดเข้ามาบ้านเฮาวะ ไผเนาะวะ ผู้ใดมาเข้าบ้านคุณวะ เอ๊ะ มาจั่งใดวะ บักอ้วนนี่มันมาจั่งใด บักอ้วนมันมาจั่งใดวะ เอ๊ะ มันมาจั่งใดบักอ้วนนี่ บักตังเนี่ยบ่ย้านไผบักตัง แมวจร ขากู ขาโจ ไข่ต้ม มาหาผู้สาวบ่ไข่ต้ม มาหาผู้สาว ผู้สาวบ่สนบ่ไข่ต้ม หล่อเกิน หล่อเกินขนาด หล่อเกินขนาด มาหาผู้สาว ผู้สาวบ่หนีเลยบ่ไข่ต้ม หล่อเกินขนาดค่ะว่ะ เปิดไฟก่อน โอ้ ไปแม่ นั่น เขาทำอะไรกัน นั่น ไปหาผู้สาวเฮ็ดหยัง เร็ว ผู้สาวเฮ็ดหยัง โอ้ย เบิ่งหน้า มา มาผู้สาว มาผู้สาวก็สิบ่กล้าออกไปเด้อบาด นั่งตันประตูละบาดนี้ กลับด้านละบาด ผู้สาว ป๊าด พากันกินอีหยังล่ะสู คือซักกะซ้ายแต่บาดนี้ โอ้ย พุ้น เต็มพื้นเลยบาดนี้ พากันกินจั่งใดล่ะสู ฮะ ใครทำหก ใครทำหกรายงาน โอ้ เต็มพื้นเลยพุ้นน่ะ ผู้ใดเฮ็ด ไข่ต้มหรือไผเฮ็ด ใครทำ แม่ว่าใครทำ รับชอบมา คือแม่ โอ้ย มาเขามา อาหาร มันหวงเขา เบิ่ง ผลักน้องออกอีกต่างหาก อ้าว แบกบ่กล้าออกไปละบาด ไข่ต้มนอนเฝ้าอยู่หน้าประตูเลย ไข่ต้มนอนเฝ้าอยู่หน้าประตู แต่ทีมงานนี่กินอยู่ กำลังกินอยู่ นอนขวางประตูเลยบาดนี้ ผู้สาวเลยบ่กล้าออกเลย คันขวางประตูจั่งซั้น ขวางประตูไว้เลย ผู้สาวบ่กล้าออกละ เขาอยู่บ้าน บ้านอยู่ติดกัน บ้านอยู่ติดกัน มื้อนี้นางข้ามมาฝั่งเลย ทุกฝั่ง ทุกวันมัวแต่ยืนมองตรงหน้าต่างอย่างเดียว ยืนมองตรงประตูอย่างเดียว วันนี้ข้ามมานี่เลย เอาตังกล้าออกไปไหมล่ะบาดนี้ เอา นั่งเฝ้ากันแล้วบัด นั่งจ้องกันแล้วพุ้น ตังมันไม่กลัวเด้ ตังมันเป็นแมว แมวบ้านเนาะ มันขาลุย ตังขาลุย แต่แบ้ แบ้นี่ยังสะดุ้งอยู่เลย โอ้ ทำอาหารหกหมด แบ้ยังสะดุ้งอยู่เลย แบ้ไม่กล้าออกไปแล้ว เป็นไงลูก ฮะ กล้าออกไปไหม บ้านนี้ กินเสร็จแล้วออกไปข้างนอกบ้าน แต่มื้อนี้ ผู้ใดว่ามานอนขวางประตูกูนี่เนาะ ผู้ใดนอนขวางประตูข้อยเนาะ <laughs> เด็กๆ ไม่กล้าออกไปเลยบ้าน กินข้าวเสร็จ กินข้าวเสร็จไม่กล้าออกไปเลย เอา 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 แลกมาแล้ว <laughs> คลิปนี้แค่อะไรพี่น้อง เจอคลิปหน้าจ้า